โอ้โหดูฮะ ต้มจืดไข่น้ำร้อนๆเช้าๆน่ากินเลยฮะนะ เปลี่ยนบรรยากาศมากินแบบจืดๆบ้างนะ ดูฮะไข่น้ำ กับข้าวสวยร้อนๆนะ มาฮะ กินข้าวกับน้าเล็ก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มากินข้าวด้วยกันครับ หวานชื่นใจ แกงจืดฮะรสชาติก็ออกหวานๆนิดนึง เป็น ต้มจืดไข่น้ำ ไม่ใช่มีไข่แต่น้ำกับน้ำนะมี หมูสับด้วยนะ เนี่ยมีผักกะหล่ำนะ โอ้เสียงดังฮะเสียงดังมีเสียงรบกวน เห็ดมีเห็ดด้วยครับเห็ดกรุบๆเลยครับนะอร่อย นี่เห็ดแบบนี้ เนี่ย ก็ถือว่าครบเครื่องนะอร่อย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมด้วย ใส่หลากหลายมากเลย เนี่ยฮะเมนูก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะใครที่นึกอะไรไม่ออกลอง ตามน้าเล็กดูครับอยู่ง่ายกินง่ายสไตล์น้าเล็ก นะเราจะได้มีแบบ นึกเมนูออกนะ เห็ดหอมล้วนๆ อร่อยฮะอร่อย เมนูง่ายๆแต่เร็ว เราก็ นึกไม่ออกว่าจะกินเมนูอะไรลองนึกถึงไข่น้ำ เลยลองกินดู เสียงตัดหญ้าหน้าร้าน เสียงดังฮะรบกวน แต่ว่าก็ ต้องทำใจฮะ คิดว่าเป็นเสียงดนตรีกล่อมก็แล้วกัน คือเมนูนี้เนี่ย เด็กๆกินได้เลยฮะดีเลย แล้วคนแก่ก็ เนี่ยกินได้ดี แต่น้าเล็กยังไม่แก่ก็ ยังกินได้อร่อย เนี่ยผักก็ใส่ได้หลากหลายนะมีอะไรก็ใส่ไปฮะนะทีนี้ก็ใส่ตำลึงให้ด้วย ใบตำลึง อร่อยฮะอร่อยนะ ก็เมนูง่ายๆก็ ถ้าเราอยู่บ้านเราก็สามารถทำกินเองได้นะ ปกติน้าเล็กจะให้ลูกสาวทำให้กินนะ แต่วันนี้ลองมาชิมที่ ร้านค้าดูก็มันก็ รสชาติก็ใกล้เคียงกันแต่ว่า ผักหรือไอ้ เห็ดอะไรเงี้ยเขาก็มีแบบหลากหลาย เนี่ยหัวไชเท้าก็มีหัวแครอทก็มีนะ เห็ดก็มี ผักเราอยากใส่อะไรก็ใส่ไปฮะเนี่ยเมนูถือว่า เป็นเมนูง่ายๆแต่ได้ประโยชน์โอ้โหเยอะมากๆนะ นี่ฮะผักเพียบ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็พามากินอาหารเมนูง่ายๆที่รสชาติดีอร่อยนะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ ท้องไส้ไม่ค่อยดีด้วยนะอย่างนั้นเลยก็มีปวดท้องมีอะไรก็กินแบบนี้ก็ถือว่าดีนะรสไม่จัดรสจืด หรือว่าคนแก่หรือว่าเด็กๆนะ ก็เหมาะสำหรับเมนูนี้มากถือว่ามากๆเลยนะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ